เรือตู้มาจอดแต่ว่าเป็นชาที่เรียบร้อย เชิญเราพอมาเข้าไปนู่นก่อนเข้าไป
สวัสดีค่ะ
ก็จะมีฐานตรง
ท่าน
บ้านแล้วก็จัดหารถไถมา
อ๋อ อ๋อลุงเป็ด สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขาย แล้วตอนแรกแกจะเอาโฉนดที่ดินไปจำนำด้วย
อืม
ทีนี้ผมอ่ะไม่ผมอ่ะ พี่เขาพี่คนโตพี่คนที่สองแกก็เห็นอยู่
อืม
ว่าบางทีตอนอยู่บ้านผมเจ็บตัวหนักมากไปอยู่บ้านอยู่เฉยๆก็โดนหลวงพ่ออะไรมา แล้วพี่เขาก็
อืมแม่นะ
ครับ
พ่อแต่ว่าบุ้งจะไปลูกไหนเป็นคนแบบว่า
ก็ตอนแรกช่วยซื้อครับแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนช่วงตอนม.3เปิดเทอมสอบวันที่สองอะครับ
อืม
ผมไม่ได้ตามไปโรงเรียนเพราะหนึ่งเลยพี่ย้ายไปกรุงเทพแล้วทีนี้ผมก็
ค่ะ
ยังไงไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรอยู่แล้วช่วงนั้นก็อยู่บ้านแล้วไปหาลูกกอล์ฟแล้วเหมือนนะคือ
อืม หาลูกเขา
ยังไงผมอะอยากเรียนเพราะชอบในการเรียนมากกว่าโน้อยู่เฉยๆเรียนเหมือน
อืม ค่ะ
ยังไงอะโลนี่เจอพอดีแกก็ถามว่าเป็นอะไรเห็นมานั่งร้องอยู่ผมบอกว่าเออผมอะอยากไปโรงเรียนแต่ไม่มีตังค์เลยแกก็บอกว่าแล้วกินข้าวหรือยัง
อืม อืม อืมอืม
ผมก็บอกว่ายังไม่ได้กินเลยแล้วแกก็พาไป
อืม
ที่โรงแรมไปกินข้าวแล้วก็สอบถามครับแล้วก็มาเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่โรงเรียนพาไปซื้อ
คุณลุงนะอืม ให้หมดเลย
ชุดนักเรียนใหม่ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ดูแลเรื่องเหมือนค่าอุปกรณ์การเรียนให้อยู่
ในเรื่องที่ลูกไปช่วยเขาทำงานนะลูก
ก็เหมือนโลนี่บอกว่าถ้าว่าอยู่บ้านถ้าว่างให้ไปช่วยก็ได้ประมาณนั้นแล้วแต่แกก็ให้ตังค์กินขนม
แต่ว่า
ไปโรงเรียน
ก็
อืมแต่ลุงจะส่งเรียนปริญญาใช่ไหม
ครับถ้าผมอยากเรียนต่อก็แกก็จะส่ง
อืมก็โชคดีที่เจอผู้ใหญ่ใจดีไง ฝัน
เปิดแล้ว
คนไม่เยอะนะ
เออก็ได้เมืองทองก็ได้เออมันง่ายดี
ค่ะ เออ
อ่า